สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เอาอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักครับผม แล้วก็หวัดดีว่าเจ้ากับ เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคน กาเจ้าเจ้าครับผม เดินชมบรรยากาศนะครับ ดูปูเอาวัวออกจากกรงจากคอกนะครับผม แล้วก็พานี่สาวน้อยดีๆมาเดินเล่น ดีลุงเดียนั่งกินกาแฟครับผม นี่ มาครับ เอฟ ซี กาแฟเช้าๆครับ นั่งดูบรรยากาศนะครับ บริเวณบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม แล้วก็พาสาวน้อยดีๆมาเดินเล่นกับเมื่อวานเหนื่อย ตัวก็ไล่รอบครับ หลับแต่หัวค่ำเลยดีลี่ อากาศดีครับผมเช้านี้ นั่งจิบกาแฟกับแลบรรยากาศท้องทุ่ง วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ ไม่เอานะไม่เอานะ มันมีตุ้งบาติกเปล่าครับ ก็ให้ได้กัดได้ฉีกดีๆ เอามานี่มาดีๆ อืมเอา อืม น้องเอากาแฟกันไหม ไม่เอาเนาะ เอาแต่นมปังพอเนาะ เอาเทคนิคกันไหม <laughs> ลุงเนี่ยปล่อยไว้มันไปเล่นไม่ไปครับผม ไว้ตามเสียโดได้ไปเล่นบ้าง ลุงเดียอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น แต่บทอยากไปเรียกก็ไม่เคยกลับ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนน้องอุ๋งอิงแล้วก็เจ้าน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ที่ชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์นะครับผม สนุกไหมครับนวลไหม เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าได้ติดตามหรือว่าได้ไปดูน้องก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ อ่า อิ่มยัง ไปเล่นนะไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวไป ติดก็ปล่อยให้เล่นมือไม่เล่นนะ หืม อยู่แต่เช้า หืม เลือแต่กาแฟแล้วเนี่ย เอาไปเดินไปไป ไป เดิน พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นที่นะครับผมแดดยังไม่มีแสงแดดแรก ไกลหน้าการส่งทองแล้วนะครับเช้านี้ก็ กระปรี้กระเปร่าแล้วครับน้อง จะลงอกไปครับผม เราตรงมาต้นได้ก็ลงอกเนาะ น้องอาการดีขึ้นมาครับผม วิ่งเล่น โดดลงขึ้นคอกได้เลย กระปรี้กระเปร่าขึ้น อึ๊บ บายเดิน อืม น้องโดดตีเดียวเลยเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ยังดูยังติดตามและก็ให้กำลังใจนะครับทีมหลังบ้านนะครับผม ดูกดติดตามแล้วก็ ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ ซึ่งไม่ได้ดูฝากกดติดตามจองลุงเดียได้นะครับผม แล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจกันครับผม เราทีมหลังบ้านก็อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับผมบริเวณบ้านน้อง แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างบ้านน้องนะครับความคืบหน้าอะไรเนี่ยจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เด็กๆซีก้านะครับผมอยู่กันแบบไหนอย่างไง นี่ พูดได้ยังฮะ รองยัง <laughs> อ่ะมาดีดี นี่ครับผมก็น้องก็ แข็งแรงขึ้นครับกับปีกระเป๋าขึ้นนะครับผม พร้อมที่จะวิ่งลุยได้ต่อ นี่ปูจาก ส่วนหนึ่งก็ปลูกไว้หลังบ้านนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอามาหน้าบ้าน ไปแล้วกับดีดีวิ่งง่ายไปกับเสียเลย <laughs> ไอ้มู่โวยวายมู่โวยวาย เดี๋ยวจัดการดีดีก่อนกับผม อ่ะน้องไปไหนมา อ่ะไปเดินไป มา ไหนเสียโดไปไหนแล้ว ฮะ ไม่ลงเช้าเกินไม่อาบก่อน เออยังไม่อาบก่อน <laughs> ไม่เอาไม่เอา ไปเด้อเดิน เขากระสนไปตามภาษานะครับผม แต่เวลาบด หลามวายก็ได้ดู คือเขาอยากวิ่งเล่นนั่นนะ แต่บางทีเราก็ต้องทำอย่างอื่นครับก็ต้องหลามก็วายครับผม บ้านมันก็ติดถนน เอฟ ซี ก็เห็นอยู่เนาะมันยังไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ แต่เนี้ยถ้าเขาได้อยู่แบบนี้ก็จะอารมณ์ดีครับ เสียไปไหนแล้วฮะ นี่พระอาทิตย์ยามเช้านะครับเริ่มขึ้นแล้วครับผม วันนี้รู้สึกว่าหมอกครับ เช้าๆมีหมอกมากนะ สายๆลุงเดียวว่าหน้าร้อน สุดๆอีกครับผม ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจนะครับยังติดตามช่องนะครับผม วันนี้มารื่นนะครับอีกสองวันนะครับรู้สึกว่าน้องก็จะเดินทางมาเล่นแถวซีเกตอีกครับผม น่าจะรอยเอ็ดก้อนนะครับผมนะแล้วก็ไต่ขึ้นกลับมาซีเกต นี่เสียเอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับต่างประเทศด้วยนะครับผม ที่ก้าวมาดูมาติดตามมานะครับผม มาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะครับผม เป็นอะไรที่น่ารักครับ ขอบคุณมากๆครับผม อ่าเอาแหละพี่เสีย <laughs> เดี๋ยวก็ปั่นน้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปั่นไปปั่นมานั่นก็พาไปบ้านเด็กก็แล้วเลยครับผม อ่า แล้วก็เล่นกันไปครับ เช้าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เอฟ ซี บาง เอฟ ซี บางทางก็ยึดงานเนาะ เดี๋ยวก็นอนปักบ้อนเต็มที่ครับผมเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์สู้งานกันไหมนะครับ แล้วก็ ฝากช่องด้วยนะครับติดตามให้ด้วยนะครับผมดูว่างๆก็ดูไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับจะอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ดูเรื่อยๆครับ หลังบ้านนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่ว่าช่องมาต้นช่องบ้านนาง หรือช่องน้องบาวิจันนะครับผมก็อัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม